สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาเดินเที่ยววันนี้มากับแอนนะคะ อุ้ยเกือบล้ม เราจะไปกันที่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ สวยมาก นี่นะคะเมื่อคืนนี้ฝนตก เอ้ยไม่ใช่ฝนตก หิมะตกพูดผิด ก็ยังมี หิมะยังละลายไม่หมดแล้วทางก็จะแฉะ มากเลยนะคะ อันนี้นะคะก็เป็นเขตป่าสงวนนะ ก็ เขาจะชื่อว่าอูดเนเซตนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นภูเขานิดนึง แล้วก็ ที่เราเริ่มต้นเมื่อกี้เราจอดรถตรงนี้นะคะ แล้วก็เราก็เดินมาฝั่งนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่พักทาน แล้วก็ฝั่งออกไปเนี้ยก็คือว่าเป็นที่ที่ ถ้าเมื่อหมื่นปีที่แล้วนะคะ ก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ แต่ตอนนี้ก็จะ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงยุคน้ำแข็งนะคะ ก็จะกลายเป็น ที่จริงเป็นทะเลเมื่อก่อนตอนนี้ก็จะเป็นทะเลสาบนะคะ ก็จะมีโขดหินเหมือนกับชายฝั่งทะเลในบ้านเราเลยนะคะ อันนี้ก็จะสวยมาก อันนี้เขาก็จะให้ดูว่า สัตว์ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนี้นะคะ ก็จะมีนกเหยี่ยว แล้วก็จะมีพวกแมลงนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ ที่มีอยู่ในบริเวณนี้นะคะ อันนี้เขาจะมีป้ายเขียนบอกว่า ขอบคุณสำหรับที่เธอไม่ได้ทิ้งขยะ ไว้นะคะ อ๋อ อันนี้ก็เหมือนว่าพูด แทนสัตว์นะคะว่า ทิ้งขยะไว้ก็อาจจะทำให้ เป็นอันตรายกับสัตว์นะคะ อันนี้ก็ขอบคุณแล้วก็ด้วยความเคารพจาก สัตว์ ในป่านี้นะคะ
ต้นกระท่อมใหญ่เนี่ยเล็กๆในสายน้ำอย่างนี้
มีปลาด้วยนะตรงนี้ ก็นั่งดูปลาว่ายน้ำ ปลาว่ายทวนน้ำออกไป สวยมาก บรรยากาศสุดยอด หายใจออกอะเข้าเต็มปอด นี่นะคะ จุดชมวิวอันแรกนะคะ ก็จะเป็น คล้ายๆทะเลสาบนะ ตอนมาเนี่ยเป็นน้ำแข็งแต่ตอนนี้น้ำละลายแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นางแบบมานิดนึงนะคะ เสื้อสีสดใสเข้ากับธรรมชาติมากค่ะ สุดยอดสุดยอด วิวดีมากๆ วิวสวยมาก เดี๋ยวก็จะพาชมไปเดินไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทะเลสาบหน่อย โอเคค่ะ เดินทางกันต่อเลย
แล้วจ้า ไม่ได้เดินมาวิ่งมานานแล้วเนี่ย
อู้ ฉลองรองเท้าใหม่เสื้อใหม่ หัวใจดวงใหม่ <laughs> ที่ไม่มีโควิดด้วย
ตรวจมาสองครั้งแล้วค่ะ ใจมาเก็บไข่นกหน่อยสิ
แอนเดี๋ยวเราด้วย นี่นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่วันที่ห้า พฤษภาคมนะคะ เมื่อวานนี้อากาศก็ ร้อน นะคะแดดออกจ้ามาก ก็อยู่ที่มากกว่าสิบองศา แต่วันนี้นะคะอยู่ๆก็หิมะมาอีกแล้วค่ะกลายเป็นหน้าหนาวอีกรอบนึงนะคะ ก็เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ อันนี้ก็น้องแอนนะคะ สวัสดีค่ะ
กับพี่ใจ
น้องแอนกับพี่ใจค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินนะคะแล้วก็เราจะไปแวะหยุดทานอาหารเที่ยงกันนะคะ อีกสักครู่ นี่นะคะเราบอก ในป่านี้ก็หิมะนะคะเป็นเม็ด อย่างนี้เลยเป็น เป็นหิมะที่ไม่เหมือนปกติเพราะเมื่อคืนมีลมพัดแรงด้วยนะคะนี่ก็จะเป็นคล้ายๆเม็ดสาคูเลย ถ่ายวิดีโอ นี่นะคะก็มาถึงอีกที่หนึ่งแล้วนะคะนี่ก็เป็น ทะเลสาบอีกที่หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นยาว ติดต่อเป็นแอ่งไป สู่ทะเลอันใหญ่เลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเปิดกว้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งทานอาหารเที่ยงกันตรงโน้นนะคะ สวยมาก น้ำก็ จะเป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะเดี๋ยว ดูเหมือนน้ำแห้งเนาะ ถ้าเกิดช่วง ครั้งที่แล้วก่อนปีใหม่ที่พี่มา ที่ยังไม่ถึงกับเป็นน้ำแข็งเยอะอะ ดูระดับน้ำจะสูงกว่านี้เยอะ
ดูดูที่ระดับหินแบบนะ
สวยอะแอนเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
ไหนเห็นหลังหมีเนี่ยเหรอ
ใช่ ที่หนึ่ง นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นยาว ติดต่อเป็นแอ่งไป สู่ทะเลอันใหญ่เลยนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเปิดกว้าง แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปนั่งทานอาหารเที่ยงกันตรงโน้นนะคะ สวยมาก น้ำก็ จะเป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะเดี๋ยว ดูเหมือนน้ำแห้งเนาะ ถ้าเกิดช่วง ครั้งที่แล้วก่อนปีใหม่ที่พี่มา ที่ยังไม่ถึงกับเป็นน้ำแข็งเยอะอะ ดูระดับน้ำจะสูงกว่านี้เยอะ
ดูดูที่ระดับหินแบบนะ
สวยอะแอนเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
ไหนเห็นหลังหมีเนี่ยเหรอ
ใช่ ใช่เอาทะเลใหญ่เลยอ่ะ สวยมากเลยนะคะพี่น้อง หล่นเหรอ ทะเลไหน ไม่ได้เดิน ค่ะมันกำลัง ช่วงแข็งไม่แข็งอยู่ ดูนะฟังเสียงคลื่นนะคะ นี่ก็ออกสู่ทะเลแล้วนะคะ อีกนิดนึงเราก็จะถึงที่ที่จะนั่งพักแล้ว คิดถึงทะเลเมืองไทยได้เลย นี่นะคะ เราจะไปดูกัน ถ้าเกิดมองจากมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นวิว แบบสามร้อยหกสิบองศาเลยนะคะ โอ้ very beautiful สวยมาก เสียงคลื่นซัดฝั่งนะคะ ดูนะคะ Magisk ใช่ นี่ถ้าเกิดแดดออกนะคะ ก็จะสวยกว่านี้เยอะนะคะ นี่จะเห็นว่าน้ำมาออกมาจากฝั่งนี้นะคะ ทางขวามือนี้นะคะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งตรงนั้นนะคะ แล้วก็ทะเลสาบ เอ้ย ทะเลนะคะ ใหญ่นะ มหาสมุทรเลยนะคะ แล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นโขดหินนะคะ นี่ถ้าเกิดเป็นยุคก่อน ยุคน้ำแข็งนะคะ เมื่อล้านปีมาแล้ว หมื่นล้านปีนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นทะเลสาบหมดเลย ทะเลจริงๆเลยนะคะ แต่หลังจากยุคน้ำแข็งเกิดการเปลี่ยนแปลงของพื้นโลกนะคะ อันนี้ก็ยกระดับขึ้นก็กลายเป็นทะเลสาบน้ำจืดไปเลย สุดยอดมากค่ะ นี่นะคะตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะก็จะมาถึงที่นั่งพักแล้วนะคะ ซึ่งที่ตรงนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ครึ่งทางนะ แล้วก็มันจะมีที่กริลนะคะก็ ปิ้งย่างได้นะคะเป็นที่ที่เดียวของ อุทยานแห่งชาติตรง ที่ตรงนี้นะคะที่เขาอนุญาตให้ก่อไฟได้ โอ้ยแอน ท่าทางจะ ท่าทางจะขึ้นยาก เดินทางมาเลย เดินตามผู้ใหญ่มา เรื่อยๆ หมาป่าไม่กัด นะคะ ใกล้ถึงแล้ว ยูฮู มุมนี้ก็จะเป็นมุมที่สวยที่สุด ของ ทั้งหมดนะคะ เป็นมุมที่ ทุกด้านเนี่ยจะมองออกไปยื่นไปก็จะเป็นติดทะเลหมดเลย นะคะ อ๋อไม่ใช่อีกที่หนึ่งอะเอ็นต้องเดินไปอีกนิดนึง นี่นะคะสวยมาก ดูสิคะ ว้าว ต้นไม้พวกนี้นะคะก็เป็น ยุคน้ำแข็งนะคะ ยุคหินยุคน้ำแข็งนะคะ ก็จะมีอายุหลายร้อยปีนะคะอันเนี้ย หลายหมื่นปี สวยเดินลืมอ่ะ
เขาไม่ได้ตั้งแคมป์ตรงนี้นะ
ใช่ ได้ที่ได้ไม่ได้แต่ว่ากลินได้ นี่นะคะ สวยมาก ข้างล่างนะคะเหมือนเป็นทะเล มหาสมุทรเลยนะคะ แล้วก็มีเกาะตรงกลางนะคะ
ให้เขาเช่าฟรี
สวยมาก
ก็มีที่เสื้อชูชีพให้เราว่ายน้ำได้นะ
เดี๋ยวหน้าร้อนนะคะจะมา สัญญาว่าจะมาถ่ายคลิปนะคะตอนกระโดดน้ำค่ะ นี่นะคะมาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้วิวนะคะจาก หน้าบ้านนะคะ กำลังนั่งทาน อาหารเที่ยงกันนะคะ กับเพื่อน สุดยอดมากค่ะ นี่นะคะ อาหารเที่ยงเป็นอะไรคะวันนี้
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทยนะคะจาก Patcha Kitchen นะคะ ผัดไทยค่ะจาก Patcha Kitchen ค่ะ ก็เพื่อนๆมาสนับสนุนกันได้นะคะ โทรสั่งได้เลยค่ะ ขายเฉพาะวันหยุดราชการเท่านั้น ตายแล้วไม่ได้อัดอ่ะ
พูดใหม่พูดใหม่
นี่นะคะตอนนี้เราก็มากิน เอ้ยมาทำ ของว่างกับกาแฟชาเย็นนะคะ ก็ข้าวหลามนะคะมาเคาะกัน ตรงนี้เลยนะคะดูนะคะ วิวมาทานข้าวหลามนะคะสุดยอดมากค่ะ นี่นะคะวิวสวยมากนะคะข้าวหลามนะคะ ก็มาดูนะคะมาปอกกัน ชัดๆเลยนะคะ มาปอกกันอย่างชัดๆเลยนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะชากับข้าวหลาม
นี่นะโอเค
สุดยอดนะคะนี่จะสาธิตวิธีปอกข้าวหลามนะคะ แอนดูซิว่าเนื้อสวยไหม อ๋อมีไตแบบเป็นในนั้นเลยนะ เป็นไม้ไผ่เลยอ่ะเป็นเยื่อไผ่เลยอ่ะ โอ้สุดยอด
ออกมาแล้ว
ชิมดูสิอร่อยไหม
ถ่ายก่อนถ่ายก่อน
สวรรค์บนดินว่านะ
เดี๋ยววันหลังต้องซื้อมากินมั่งข้าวเหนียว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะพาท่านมา ชมนะคะ สถานที่ที่สวยมากนะคะ แล้วก็คล้ายๆเป็นทะเล มหาสมุทรใช่ไหมแอน วิวสวยมากนะคะ แล้วก็ทานอาหารเที่ยงเสร็จเรียบร้อยนะคะ เป็นผัดไทยจาก Patcha Kitchen นะคะ แล้วก็แอนคิเช่น <laughs> แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทานมาดื่ม ชา ชาร้อน ชาร้อน ชาจีนร้อนนะคะ ก็ฝีมือแอนอร่อยมากๆ แล้วก็จะบอกว่าข้าวหลามค่ะ นะคะ ขนาดมาไกลขนาดนี้เรายังไม่มีข้าวหลามมาทานนะคะ แล้วก็เรามาดูคลิปกันนะคะใน YouTube นะคะ ว่าจะสวยงามแค่ไหนนะคะ บ๊ายบาย
โอ้โห ไม่เอาอีกมันก็กินไม่หมดเลย นะ พี่ชายไม่ชื่อ ชาแบบนี้เลยเนาะ
นี่จ้ะ นี่นะคะ ตอนนี้แบตเตอรี่ก็ใกล้หมดเต็มที่แล้วนะคะ แต่ว่า ต้องเอาภาพความงามมาให้ชมกัน อีกนิดนึงนะคะ จะเห็นว่า นี่นะเป็นน้ำทะเลสีฟ้ามาก สวยลูกหูลูกตาเลย นะคะ สวยมากค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ นี่นะคะก็เป็น จะพูดได้ว่าเป็นที่ที่ เดี๋ยวเราก็จะไปถึงที่จอดรถแล้วนะคะ จะให้ดูมุมหนึ่งนะคะ จากมุมนี้ สวยมาก ตอนนี้ฟ้าเริ่มใสแล้วนะคะ แดดเริ่มมา เมื่อเช้านี้หมอกยังเยอะอยู่ นะคะ สวยมากเลยค่ะ น้ำใสมาก ตอนนี้นะคะก็มาถึงที่สุดท้ายแล้วนะคะ ก็รอชมคลิปหน้านะคะว่าเราจะไปที่ไหนกัน บ๊ายบาย
อดใจไม่ไหวไอ